สวัสดีครับขอต้อนรับช่อง สตร๊องเกอร์ นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ นะครับคลิปนี้นะผมก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ พระแท้วันละพิมพ์ตอนที่สามนะครับนะก็เป็นตอนที่สามแล้ว ซึ่งห่างจากตอนที่สองค่อนข้างจะนานเลยนะครับนะก็ เวลาว่างไม่ค่อยมีครับผมนะงานที่ทำอยู่มันมันติดโปรนะครับเป็นช่วงโปรห้ามหยุดนะครับต้องไปทำงานทุกวันนะครับก็เลย ไม่มีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนชมกันเลยก็พยายามหาทางนะ นะครับซึ่งนะผมก็นะใจผมก็อยากจะทำทุกวันนะแต่ว่ามันไม่มีเวลาจริงเพราะว่ากว่าจะนั่งถ่ายทำกว่าจะมาตัดต่ออีกนะมันและอย่างหนึ่งงานหลังๆชุดหลังมาเนี่ยก็จะเป็น สี่ เค ล้วนๆเลยมันก็จะใช้เวลาตัดต่อค่อนข้างจะนานแล้วก็ยากหน่อยครับนะเพราะว่าสเปคคอมมันมันเริ่มเก่าแล้วนะมันก็จะ ไฟล์ใหม่ๆมาเงี้ยมันก็จะอาจจะอ่านช้านิดนึงนะก็เลยจะไม่ไวเท่าเมื่อก่อนนะครับเนาะแต่ก็ ตัดออกมาก็ภาพก็สวยอยู่นะเพื่อนๆได้เห็นภาพก็เห็นไหมครับว่ามันชัดมากเลยใช่ไหม นะครับ โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราก็จะมาชมพระเลยดีกว่านะ มาเดี๋ยวผมบันทึกแป๊บหนึ่ง มาครับนี่เลยนี่เป็นพระองค์นี้นะครับผมนะก็จะเป็นขุนแผนนะครับ อ่าเป็นขุนแผนยุคต้นนะครับอ่ายุค อ่าน่าจะประมาณที่ลุงศักดิ์บอกนะประมาณปีศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้า ศูนย์แปดนี่แหละแต่ว่า องค์นี้รู้สึกจะเป็นศูนย์ห้าหรือสองพันหรือปีสองพันไม่รู้นะเอ้ยสองพันห้าร้อยอ่าใช่ที่ว่าเป็นยุคแรกๆเลยที่เริ่มทำนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตลักษณะนะอันนี้ก็จะเป็นบล็อกไม้ตะเคียนนะไม้ตะเคียนแกะนะครับ ถ้าเป็นบล็อกหินพิโกนมันอ่าแต่ยังไม่สวยขนาดนี้นะจะ ความสมมาตรมันจะเอียงกว่านี้เยอะนะครับนะอ่าอันนี้ก็จะเอียงนิดนึงเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตว่ามันก็จะมีความไม่สมมาตรอยู่ ข้างซ้ายจะเบี้ยวนิดนึงขวาจะสูงหน่อยประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ลองสังเกตภาพนะอันนี้ผมใช้กล้องความละเอียดสูงถ่ายมาให้ชมกันแล้วก็ <coughs> มันก็จะเห็นชัดก็น่าจะชัดมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาขยายดูเนื้อกันนะครับก็ก่อนอื่นมาดูภาพรวมก่อนนะ ภาพยุคต้นนี้ครับผมนะก็จะเริ่ม มีผงพายกุมารเข้ามาแล้วก็ผสมผงพาย ค่อนข้างจะส่วนตัวผมนะความคิดส่วนตัวก็ ภาพยุคต้นนะครับเขาใส่ผงพายแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับนะใส่แบบค่อนข้างจะเยอะมากนะครับก็ผมคิดว่านะความคิดส่วนตัวนะ คิดว่าผงพายเยอะมันต้องได้เปรียบกว่ารุ่นหลังๆที่ว่าผงพายเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วก็ใส่น้อยขึ้นน้อยลงไปอะไรเงี้ยอาศัยว่า ใช้เครื่องกลเครื่องกวนมวลสารให้มันละเอียดอะไรประมาณนี้นะสมัยก่อนต้องใช้มือคนกวนใช่ไหมใช้มือปั๊มมือกวนมันไม่มีเครื่องจักรอะไรเงี้ยเนาะ ก็ยุคต้นก็จะประมาณนี้แต่ผมคิดว่านะครับ ผมให้กุมารน่าจะเยอะกว่าเพราะว่าผมเคยทดลองใช้มานะพิมพ์นี้นะ ก็ถือว่าแรงแล้วแรงนะครับก็ คือมันแรงเกินอะนะดวงผมมัน เขาเรียกอะไรดวงผมก็เป็นเกิดเกิดวันอังคารก็แรงอยู่แล้วนะมาเจอพระแรงมันเลยทำให้แบบ มันรู้สึกความรู้สึกผมนะเวลาใช้งานแล้วมันรู้สึกมันแรงเกินไปอะไรเงี้ยเราไม่เหมาะกับเรานะครับเราอยากได้แค่แบบว่าให้ใช้ชีวิตในแต่ละวันมันราบรื่นไม่เจออุปสรรคอะไรให้เจออุปสรรคแบบน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็พอแล้วในชีวิตแต่ละวันของผมที่ผมต้องการนะแต่นี้รู้สึกว่าแบบบางทีเขาให้มาเยอะเกินอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเคยลองขอ ขอหวยขอไม่ได้ นะครับเขาไม่ให้เขาไม่ให้นะครับก็ไม่รู้เป็นไรนะเรื่องอื่นก็ขอได้นะขอให้เจอแบบงานงานราบรื่นอะไรก็ได้นะได้หมดนะแคล้วคลาดอะไรเงี้ยแต่ว่าขอให้โดนหวยรางวัลใหญ่ไม่ได้สักทีเลย นะครับไม่รู้เป็นอะไรดวงวาสนาไม่มีจริงๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โอเคครับเรามาดูมวลสารนะก็ ยุคต้นนะก็เป็นมีจะมีเสน่ห์เรื่องมวลสารนะครับนะมวลสารเนี่ยเขาจะสวยมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับคือผมคิดว่าเขามีอะไรเขาใส่หมดอะไม่กักอะเพราะว่า ในยุคต้นๆเนาะเขาไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักหรือคนบูชาอันนี้หรือเปล่าเนาะเขาอาจจะแบบใส่เต็มที่ไม่มีกักเลยนะครับ ไม่มีแบบว่าคือพูดง่ายไม่มีหวงมวลสารนะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะอะไรประมาณนี้ผมความคิดผมตัวส่วนตัวผมนะ ทีนี้เรามาขยายดูมวลสารกันนะครับนี่ เพื่อสังเกตดูไหมครับมวลสารที่ผ่านเวลามาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะก็จะมีพวก เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าตามวิทยาศาสตร์ก็แคลเซียมแคลไซต์อะไรโผล่ผุดขึ้นมานะตามเนื้อพระอะไรเงี้ย ซึ่ง บอล เอ่อบอลทองนี่เขาก็ถูกเนื้อ กินเข้าไปในเนื้อหมดแล้วนะก็จะหายไปแทบจะหมดแล้วนะแต่ก็ยังเหลือให้เห็นอยู่ครับเนี่ยถ้าเกิดเราขยายดูเห็นไหมเราเห็นว่า เห็นไหมครับพวกบอลทองอะไรเงี้ยเขาจะ ถูกเนื้อเขาเขาอยู่เข้าไปในเนื้อแล้วนะจะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่งในพระยุคต้นอ่ะพิมพ์ทรงอะไรก็ยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะว่ายังไม่ค่อยสวยงาม แต่ก็จัดว่ามันก็ดูแล้วแต่คนชอบว่าว่ามีเสน่ห์เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับหรือเขาเรียกง่ายๆเลยพิมพ์ชนะมารนะครับ ซึ่งก็จะหายากอยู่แล้วนะครับนะก็พิมพ์นี้ก็หาค่อนข้างจะน้อยส่วนใหญ่จะมีแต่พิมพ์ปางสมาธิที่ว่าอย่างเงี้ยนะปางสมาธิที่เอามือมาไว้ตรงหน้าตัก แต่ถ้าไว้ตรงหัวเข่าข้างเดียวก็เขาเรียกปางมารวิชัยนะเป็น พิมพ์ปางมารวิชัย นะครับ ซึ่งหายากแล้วพิมพ์นี้ก็มีเหลือน้อยแล้วพอแบ่งไป สองสามองค์แล้วครับนะที่มีคนมาขอแบ่งไปนะ ถ้าพูดถึงราคานะครับก็องค์นี้ก็ตามที่ลุงแกเคยแบ่งไปนะ ช่วงแรกๆมันยังมีเยอะอยู่เนาะก็ ลุงแกเคยแบ่งไปอยู่ประมาณเห็นที่แกเล่าให้ฟังก็เท่าไหร่สองหมื่นนะประมาณประมาณนั้นช่วงนั้นมันมีหลายองค์ไงนะครับมี เป็นสิบองค์เลยนะก็ยังเยอะอยู่ก็ยัง อ่ายังปล่อยได้ราคาถูกแต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้ว หาไม่ได้แล้วด้วยหามาเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่า คนเฒ่าคนแก่ลุงแกไปหาเหมาตามบ้านหมดแล้วเนาะก็แทบจะไม่เหลือแทบจะในบ้านค่ายแทบจะไปเกือบทุกบ้านแล้ว นะครับแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับ ส่วนถ้าส่วนไหนที่มีเขาอาจจะแบบเขามีฐานะค่อนข้างจะดีไงลูกเต้าเขาเขาดูแลสนใจดีเขาเก็บไว้อะไรเงี้ยให้ลูกได้ตังค์เขาก็เลยไม่ปล่อยแต่ที่ไปได้ไปแบ่งได้มาก็คือว่าลูกเต้าไม่สนใจไม่ชอบพระเล่นพระอะไรเงี้ย คนแก่เขาอยากได้ตังค์ไปทำมงทำบุญทำนู่นทำนี่เขาก็เลยแบ่งมาให้นะครับก็ลุงก็ไปเหมามาก็ใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับแต่องค์นี้นะผมนะก็ตอนนี้นะตอนนี้ก็ บอกตรงแล้วว่า หลักหมื่นกลางๆเลยนะผมว่าหมื่นกลางนะอาจจะไม่ถึงกลางเกือบๆกลางๆแล้วผมหลักหมื่นกลางๆนะ ก็ ถ้าแบบกลมๆเลยนะก็ ทักมาดีกว่านะครับใครสนใจ องค์นี้ถ้าเห็นแล้วถูกใจเนี่ยทักมาผมเลยนะ ผมบอกเลยเอ่อก็ หลักหมื่นกลางๆนะครับยังไม่ถึงเอาง่ายๆไม่เกินห้าหมื่น นะครับหลักหมื่นกลางๆนะไม่เกินห้าหมื่นนะครับไม่เกิน นะครับก็มันเป็นเขาเรียกอะไรมันหายากนะมันก็ราคาก็แล้วอีกอย่างหนึ่ง มวลสารของยุคต้นเนี่ยอย่างที่บอกเพื่อนๆดูเห็นไหมดูความสวยงามมาเห็นไหม มันเนี่ยผิวเนื้อเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แบบผสมพายมามวลสารนี่ไม่ต้องห่วงครบเครื่องครับผมครบเครื่อง นะครับนี่เห็นไหมครับตัวเพื่อนสังเกตดูมวลสารนะ อ่ะ บางทีผมอาจจะพูดซ้ำมั่งอะไรก็ต้องขออภัยนะพอดีมันช่วงนี้นอนน้อย <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยอาจจะพูดวกไปวนมามั่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็จะให้ไม่ให้มันยาวจนน่าเบื่อมากนะก็ประมาณนี้อ่ะ นี่นะครับ นะพิมพ์นี้ก็จะ มีกุมารสองข้างเขาเรียกอะไรพระ แปลกุมารน้อยนะคอยบูชาพระองค์ประธานองค์ใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นพิมพ์ที่แบบกุมารนอนนะก็จะเขาจะมีกุมารนอนตรงนี้แต่ว่าพิมพ์กุมารสององค์ข้างๆจะไม่มีนะอันนั้นก็จะเป็นยุคถัดมาจากนี่อันนี้ก็จะเริ่มสวยขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่นั้นจะเป็นปางสมาธินะไม่ใช่ไม่ใช่ปางมารวิชัย ปางมารวิชัยนี่จะเป็นยุคต้นๆเลยก็เป็นบล็อกไม้ตะเคียนนะครับก็พูดถึงไม้ตะเคียนก็เข้มขลังแล้วเนาะ นะก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับแล้วแต่ความเชื่อ นะครับมันอยู่ที่คนบูชาด้วยแหละนะถ้าเกิดดวงเราถูกโฉลกกับพระองค์เนี้ย บูชาไงก็บูชาขึ้นนะครับขออะไรมันก็ได้ดั่งใจนะครับเรื่องแคล้วคลาดนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วครับผมนะผมบอกเลยว่าใช้พระหลวงพ่อทิมเนี่ยมันแคล้วคลาดมาแน่ๆได้ทุกได้ทุกองค์ นะครับทุกพิมพ์เพราะผมเคยใช้มาหลายหลายองค์นะผมบอกเลยว่าแคล้วคลาดนี่ฉิวเฉียดมาหลายรอบนะครับ ผมขับรถส่งของนี่แบบโอ้โหมันแบบนะความเสี่ยงมันสูงนะความเสี่ยงนี่แทบจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะความเสี่ยงที่จะชนรถเขาโดนชนโดนอะไรเงี้ย แต่ก็หวิดๆมาแทบทุกครั้งก็รอดมาทุกครั้งแล้วนะก็ใช้พระหลวงเองทุก บางทีผมขับรถออกไปส่งของใช่ไหม ลืมของอะต้องขับกลับมาเอามารัตนาใส่คอใส่ของคอแล้วก็ไปทำงาน <laughs> เพราะไปเรารู้สึกไม่สบายใจไงกลับมาเอาดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็น ด้านหน้าครับ ที่เรามาดูด้านหลังกันครับ อ่าเห็นไหมครับ พิมพ์นี้นะผมก็จะเป็นกดกดมือนะเป็นกดมือนะครับซึ่งตามข้อมูลที่ลุงแกบอกหรือพี่ไก่ลูกชายของแกบอกนะก็คือ พิมพ์ที่กดมือเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแบบชุดนำฤกษ์อะไรอย่างนี้เปล่าใช่ไหมเพราะว่าเป็นลายนิ้วมือ ก็อนุมานเราเองว่าเป็นลายนิ้วมือของปู่ทิมนะครับนะเพราะว่า เป็นชุดนำฤกษ์อะไรก็อาจจะกดเจิมนู่นเจิมนี่เหมือนกับยุคสมัยนี้ก็จะมีแบบชุด ชุดนำฤกษ์ที่จะมีหลวงพ่อไป แปะทองแล้วก็กด เอาเขาเรียกปั๊มเองกดมือเองอะไรประมาณนี้นะซึ่งด้านหลังนะผมนะก็ อ่า มันก็จะอันนี้เป็นภาพสองมิตินะมันก็จะเห็นอย่างนี้แต่ผมจะขึ้นภาพอ่า ด้านข้างให้ชมกันว่าความบางความอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะว่าความสวยงามมันก็ประมาณนี้อ่าผมขยายให้ดูมวลสารเห็นไหมครับ สังเกตมวลสารแล้วเราเริ่มออกมาเป็นชั้นๆแล้วนะเพราะว่าผ่านเวลามาเนาะเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในกายภาพนะครับนะ ก็จะเกิดการผุดขึ้นมาของมวลสารของเนื้อในส่วนผสมพวกน้ำมันพระเจ้าตากอะไรก็จะผุดขึ้นมาอะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่งผมเออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าลืมถามลงแล้วว่าในยุคต้นเนี่ย เออเขาใส่ผสมน้ำมันพระเจ้าตากหรือยัง แต่ตามข้อมูลนะข้อมูลเก่าที่บอกว่าหลวงปู่ท่านใช้ลูกศิษย์มือขวาไปเอา ผงพายมาแล้วก็ไปเอาน้ำมันพายมา ซึ่ง ก่อนจะมีผงพายเออใช่ไหมผมแสดงว่าผมว่าองค์นี้ก็น่าจะมีน้ำมันพระเจ้าตากหรือน้ำมันผงพายที่ว่าให้ลูกศิษย์มือขวาไปเอามาใช่ไหมน่าจะผมว่าน่าจะมีนะครับตามข้อมูลผมเองก็ต้องผิดพลาดไงต้องขออภัยนะ ครับโอเค นะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังด้านข้างเดี๋ยวเพื่อนได้ดูชมด้านข้างก็ว่า ความหนาความบางอะไรเงี้ยขององค์พระเนี่ย คือพวกยุคต้นอ่ะมันจะไม่มีเขาเรียกอะไรเหลี่ยมข้างๆของพระมันจะไม่สวยเหมือนพระปีสิบห้านะครับก็จะมี บางมั่ง หนามั่งปูดตรงกลางป่องอะไรประมาณนี้ดูด้านข้างแล้วมันก็จะมีแบบว่าไม่ค่อยสวยงามนะครับแต่พอเราใส่กรอบไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบ นะมันก็จะดูสวยงาม นะเพราะว่าใส่กรอบไปก็จะเป็นเออผมไม่มีตัวอย่างให้ดู มันก็จะเป็นพระแบบว่าพระเหมือนสภาพสองมิติไหมแล้วก็มองตรงเข้ามาเราจะไม่เห็นด้านข้างเลยก็จะดูสวยงามเลย นะก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนอาราธนาใช้งานแบบไหนนะครับนะซึ่งถ้า เขาเรียกอะไรเป็นคนมีบารมีนะครับ ถูกวาสนาตรงกับมวลสารตรงกับพระองค์นี้นะครับของไงก็ผมก็บอกเลยขอได้ง่ายเลยแหละนะครับขอได้ง่ายเพราะว่าหลายท่านที่เช่าบูชาไปนะครับ บางทีเขาแอดไลน์ทักโอ้โหบอกมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังวันเยอะนะครับเยอะแต่บางทีส่วนใหญ่จะไปหาลุงสมศักดิ์เขามากกว่านะเพราะว่าแกมีไลน์ของลุงสมศักดิ์อะไรเงี้ย ของผมก็มีนะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาอ่านนะของผมนะเฉพาะไลน์ลูกค้านี่ผมก็สองสามร้อยคนแล้ว <laughs> เลื่อนดูไม่หวาดไม่ไหวเลยเยอะจัดนะครับ ก็มีนะผมบางคนแบบอยากจะเล่าเพราะมันมาบางทีก็ ผมว่าเออบางทีก็อยากจะเอามาลงนะแต่ว่ามันไม่มีเวลาเพราะว่ามันต้องมานั่งไล่ดู ไล่คัดอีกว่าคนไหนอะไรยังไงใช่ไหมก็บางทีมีเยอะก็เลยเอาเป็นว่าเรารู้กันนะใช้หลวงปู่ทิมแล้วมีประสบการณ์กันทุกคนนะ นะถ้าคนบีบาเขาเรียกอะไรคน ศรัทธาจริงมีบารมีศรัทธาจริงแล้วก็ มีบุญบารมีนะครับผมนะก็ใช้ถูกกับจุกหลกพระเนี่ยพระองค์ไหนๆที่บูชาไปเนี่ย มันก็จะได้ผลแบบน่าจะทันตาเห็นเลยนะนะแต่ถ้าท่านไหนที่เอาไปใช้แล้วยังไม่นั่นก็อย่าเพิ่งท้อบางทีวาสนาของท่าน อาจจะดียังสูงอยู่นะไม่เหมือนคนอื่นที่วาสนาน้อยอย่างผมเนี่ยวาสนาน้อยพอมาเจอโอ้โหดีใจมากเลยนะเจอพุทธคุณแบบนี้ดีใจนะเป็นคนวาสนาน้อยแทบจะไม่มีวาสนาเลยนะใช้ชีวิตลำบากมากมาก่อนนะครับพอมาได้บูชาแล้วก็เออใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่บางคนที่มีบุญวาสนามาแต่เกิดอยู่แล้วก็บางทีเอาไปใช้ก็อาจจะเสริมดวง นะครับเสริมดวงให้ดีขึ้นมาในด้านๆอื่นนะไม่อาจจะไม่ใช่ด้านเรื่องเสี่ยงโชคอย่างเดียวเหมือนผมเนี่ยหวังแต่เสี่ยงโชคอย่างเดียวกะจะรวยอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้สักทีเลยนะหลังๆมาช่วงหลังมานี่ไม่ค่อยถูกหวยแล้วนะเพราะว่า ตามที่ผมเคยอธิษฐานขอไว้แต่นู่นนะว่าขอให้ได้งานการงานที่ดีก็ได้ในนะก็เลยหลวงปู่ท่านก็ไม่ช่วยเรื่องเสี่ยงโชคละ เมื่อก่อนตอนที่ตกงานโอ้โหดวงโดนหวยแบบว่าโดนบ่อยมาก <laughs> นะครับโดนแบบว่าจน เอ่อโอ้โหโดนแบบว่าโอ้ บางทีสามงวดติดเลยครับโดนนะนะครับตอนที่ตกงานตอนนู้นหลายปีเลยนะ ตอนนั้นโอ้โหโดนหวยบ่อยแต่หลังๆมา ครับได้งานดีเงินเดือนดีก็ไม่ค่อยได้ไม่ถูกเลยนะมีงวดที่ก่อนก่อนว่าอะไรนะถูกได้โต๊ดไปสิบบาท <laughs> ซื้อขำๆไป <laughs> นะครับถูกโต๊ดสิบบาทพอได้ค่าน้ำมันรถนะโอเคครับผมมาสรุปมันก็ เพื่อนท่านไหนที่นะสนใจพระองค์นี้นะเหมือนเดิมก็สามารถ add ไลน์มาเลยเลยผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะนะ add ไลน์มาคุยกันนะเน้นว่า add ไลน์ผมนะเอ่อ เพราะว่าโทรมาเนี่ยบางทีผมไม่รู้ว่าใครโทรมาผมว่าวันหนึ่งผมโทรหาลูกค้าสองร้อยคนอย่างเงี้ย บางทีเราไม่รู้ใครโทรมาไงแล้วบางทีผมก็ตัดสายทิ้งเพราะว่ารีบงานเร่งอะไรเงี้ยไหมถ้า add ไลน์มาผมก็จะจะมาตอบได้ง่ายกว่าแอบเล่นอะไรเงี้ยถ้าเกิด add ไลน์ยังไม่ได้หรืออะไรก็คอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านแล้วผมตอบให้ทันทีเลยนะครับถ้าใครสนใจชอบก็ทักมาได้เลยนะผมนะทักมาได้เลยเพราะว่า ของเหลือน้อยแล้วตอนนี้เหลืออยู่สามองค์นะครับสามองค์สุดท้ายแล้วหาไม่ได้แล้วผมนะหาไม่ได้แล้วบอกเลยว่า พิมพ์นี้นะพิมพ์ปางมารวิชัยหายากแล้วเป็นยุคต้นสวยประมาณนี้องค์นี้องค์ดาราเลยนะจะมี อีกสององค์ที่ที่เหลืออยู่นะก็อาจจะสวยไม่เท่าองค์นี้เลยนะดูแล้วไม่สวยองค์นี้สวยสุดแล้วนะองค์นี้สวยสุดแล้ว นะครับใครชอบก็อยากสะสมก็ทักมาได้นะผมนะ คลิปหน้านะครับจะเป็นพระพิมพ์ไหนก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องผมได้โดยโดยการเช่าพระบูชากับผมนะบูชาพระกับผมเนี่ยผมก็จะไปเช่ากับลุงศักดิ์อีกต่อหนึ่งนะซึ่งผมก็บวกอย่างที่เคยบอกพันพันห้าแค่วิ่งค่าน้ำมันค่าส่งอะไรเงี้ยก็จะบวกไปประมาณนั้นบวกไม่แพงอยู่แล้วนะก็เอาแค่ พอให้เออมีทุน มามีกำลังใจมาทำช่องทำช่องมี เอ่อให้มันเพื่อนๆได้ มาศึกษาเรียนรู้กันยาวๆแล้วนะโอเคคลิปนี้สวัสดีครับ